이거 좀 높으면 것 같은데? 오케이.
Again please slow slow อีลูคุงอะไรนะ
이르쿵?
อีลูคุง
이르쿵?
อีลูคุง
What 이르쿵?
What อีลูคุง
<laughs>
You say Korea.
Say Korea? 뭐 하지?
뭐 하지?
밥 먹었어?
밥 먹었어?
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
밥 먹었어?
밥 먹었어? 야,
응.
밥 먹었어?
응, กิน 먹었어.
먹었어.
어, 마이, 뭐지? 양, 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 영, 영,
ยัง
영,
ยัง
영,
ยัง
영, 아, 양, 양.
No. Say Korea.
안 먹었어.
안 먹었어.
먹었어? 안 먹었어.
ยาดมมองอะไรยาดม <laughs> โยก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 ยาดมเล่น <laughs> ยาดมอยู่หลังกล้องนะครับผมทำตายอยู่หลังกล้องนะครับ ทำตายอยู่เงี้ย <laughs> วันนี้นะครับอ้าวว่าไงนะครับ
Why congratulations? What?
Because people come
Korea wedding?
yeah kill me <laughs> No kill
<laughs> You kill. You 사라제.
death
Yes?
death not good death one go
You not good.
อะไร
You good. That's you. That's say. That's go to watermelon.
Watermelon
What you say?
โอ้โอ้หิวน้ำพอดีเลยไอ้ talk with your friend อ้าวติดเก้าอี้ไว้เสื้ออ้าวติดเอาไปมันเก้าอี้นั่นแหละ
Where are you going? He is 부끄러워요.
บุกราโบโยบุกราโบโย Hey
What?
hey orange juice orange juice orange juice yeah orange for you for you orange juice คนก่อน
Watermelon. Not orange.
No เนี่ย orange orange ข้าว orange
어 디서 났어 이거?
อร่อยอร่อย
받았어.
จานนี้อร่อยลองก่อนไม่ชอบเดี๋ยวกินเองใครซื้อมาเนี่ยผมถามหน่อย
I don't need a watermelon.
อ่ะกินเองก็ได้ ตายแน่นอน
อร่อย
No
어디서 나? What? What music?
ไม่อร่อยป่ะพี่จานเนี้ยจริงอ่ะวันนี้มาขายของกันอ้าว
아, 찰리, 아, wait, 찰리, my skirt.
ตั้ง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆอีกทีนะครับผม
ครับผม
กึดตังเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
I don't need a watermelon.
เต็มยศฮ่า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 
하하하하하.
ฟาง
ครับผม
วันนี้ฟางมาขายอะไรครับ วันนี้เนี่ย NKK Skin นะครับผมจะบอกให้ว่าตัวนี้เนี่ยคือผมต้องบอกก่อน วันนี้เป็นสินค้าที่เข้มข้นจ้าดนะครับ เข้มข้นจนที่เรารู้สึกว่า ต้องบอกเพื่อนๆว่าท่านเพื่อนอันนี้ทาเยอะเกินไม่ได้ ต้องทาวันละ3หยดนะครับ3หยดนี่คือเพื่อนๆเนี่ยใช้ผสมกับ body lotion ที่เพื่อนมีได้เลย
ไหนอันนี้คืออะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะ
นี่ตัวนี้ผมจะบอกให้ว่าวันนี้กินไม่ได้ ปกติเนี่ยผมจะกินสินค้าหลายอย่างมากๆแต่วันนี้ผมขออนุญาตไม่กินนะครับ แล้วก็ไม่เอามาทาหน้าเล่นแบบเยอะแยะมากมายเกินไปนะครับ
ขอเธอะอย่าเลย
เพราะว่าวันนี้สินค้าของเราเนี่ย เข้มข้นมาก เข้มข้นแบบเยอะไหนเซ
เข้มข้นมาก เข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
Perfect Bright Dose เลยนะครับ ตัวนี้คือนี่เลยเป็น Boost Skin Perfect Bright Dose
Boost Skin Perfect Bright Dose.
คือตัวนี้นี่คือผมจะบอกให้ว่าขวดขนาดเนี้ย ผมจะบอกให้ว่าใช้ได้เป็นหลายเดือนนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาให้ใช้เนี่ยเพื่อนๆคิดดูว่า
ใช่ เพื่อนขวดมันใหญ่มาก
ใช้เพียง 3 หยดนะเนี่ย1หยด 2หยด3หยด
Wow.
มันเข้มข้นมากจริง วันนี้ผมไม่สามารถเอามากินหรือว่าแบบมาทาหน้าได้นะฮะ
ไหนกลิ่นเป็นยังไงคะกลิ่นเป็นไง
อ่ะ ดม
อืม อร่อย
เขาบอกว่าไมค์ช็อต
험 마?
อ๋อ น่าจะเป็นไมค์ลำโพง
엄마
สาย AUX ไม่ดี ต้องโทษคนชื่อแซมที่ไปซื้อมา
NKK Skin. NKK Skin สุดแรงด่วนเข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไปถึง7เท่า
ว้าว again please แบบ don't read again please
Again please.
Yeah.
NKK.
Yeah.
Wait.
<laughs> อ้าว you อ่านเหรอ you reading yeah
สุดแรงด่วนสุดแรงด่วนเข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไปถึง7เท่า
เจ็ดเต้า ว้าว watermelon อ่ะไม่ใช่ <laughs> No,
What? Why watermelon? Why watermelon? Where?
I forget
อย่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
คือตัวนี้เนี่ยสูตรเข้มข้นกว่า ทั่วไปเนี่ยถึงเซรั่มทั่วไปถึง 7 เท่าเลยนะครับ คือผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ยปกติเป็นคนชอบเล่นกับสินค้ามาก แต่ตัวนี้ตอนที่เราทดลองใช้กันเนี่ยคือลูกค้าแนะนำมาเลยว่า ห้ามใช้ตามใจแน็ก
ถูกครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยเข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
คือเราใช้แค่3หยด
ใช้แค่3หยด
ไม่ ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะ
ไม่แนะนำเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ จริง ๆ คือห้ามรับประทานนะครับตัวนี้
ใช้ที่ผิวนะคะผิวตัวนะคะ
บอกพี่แน็กไง
ผมจะบอกให้ว่า
ผิวตัวนะคะ
วันนี้ใช้ทาผิวตัวแล้วถ้าใครที่แบบรู้สึกว่า มันเข้มข้นมากอ่ะ นี่เลยนะฟ้างนี่ให้เพื่อนๆเห็นชัดนะ
ใช่ เอาความจริงคือขวดใหญ่มากเท่าฝ่ามือเลยนะคะทุกคน
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกด้วยดิ พอดีเลย
100 ml นะคะตัวนี้
ไหนดูมือหน่อยดิ
응?
นี่
어, good 향.
โอ้โห สวยสวยสวยต่อ NKK Skin นะครับ ตัวนี้
NKK Skin brand name.
อ้าว
아.
ผิดอันอันไหนวะ ยกมางงไปหมด
สีเขาสีเขาสีเขา
เออ เน่เน่ ไอเบสมันก็ใส่มุกให้กูด้วยเออเน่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 
เมื่อกี้พี่แน็กเล่นมุกเมื่อกี้พี่แน็กเล่นมุก
ไม่ได้เล่นมุกตาเบอร์ไฟมันแรง เออ ผมจะบอกให้ว่าคือข้อดีก็คือตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้นานมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเราผสม
จริงๆแล้วเราใช้น้อยมาก 1-3 หยด
แต่ผมย้ำนะวันนี้ผมไม่สามารถกินหรือเล่นให้เพื่อนๆดูได้เนื่องจากว่าเขาเข้มข้นจริงนะฮะใครที่อยากผิวแบบกระจ่างโล่งขึ้นก็
ใครที่
อืม
คือว่าเอาไปผสมกับโลชั่นที่เพื่อนๆมีอยู่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากผสมกับโลชั่นที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยวันนี้เรามีคามกันดีด อ่ะ
ชอบจริงๆเลย
วันนี้เรามีคามกันดีด
ดียังไงคะดียังไง
ครีมกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก มาแนะนำด้วยตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆซื้อไปใช้คู่กันเนี่ยหยดแค่2อันก็พอหยดแค่2หยดก็พอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซรั่มทั่วไปที่เพื่อนๆใช้อยู่หรือว่าแบบครีมโลชั่นแบบว่า body lotion ก็คือ3หยด
ใช่เพราะว่าตัว tone up ของเขาก็มีสารมีบำรุงให้อยู่แล้วถ้าใช้คู่กันก็คือใช้แค่2หยดก็พอนะคะเพื่อนๆ
แล้วเราใช้คู่กันนี่กี่หยด6หยด
หกยศ
กระโจงโล่งเลยคราวเนี้ย
ไหนลองทาซิมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าไม่เห็นลดแสงได้นี่ไงมันสว่างเกินนะ
กามิน
อ่ะตอนนี้ชัดแล้ว แพ็กเกจเขาเป็นสีแบบสวยงามเลยนะครับ
ให้ลองลดดูไหมคะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้โอเค แล้วกลิ่นหอมด้วยค่ะเพื่อนๆจริงๆ
กลิ่นหอมเข้มข้น
ใช่
เข้มข้นหอมมากหอมมาก
ขอแอบบอกว่าครีมกันแดดของเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรกในไทยที่ทำเป็น 3 in 1 ก็คือเป็นทั้งกันแดดตัวนี้ตัวหล่อตัวนี้
ไม่แต่ผมจะบอกให้ว่าใครเนี่ยสามารถใช้แบบเดียวๆเลยได้ไหมได้แต่ต้องเป็นคนที่แบบว่าสมมติศอกแบบเข้มข้นมากอ่ะศอกเข่าข้อพับอะไรที่แบบว่ามันเป็น
ใช่
แบบอาจจะคล้ำ
ผิวหนังหนานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ๆผิวหนังหนาก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถแบบว่าใช้โดยตรงได้เลยนะครับผม
1-2 หยดเท่านั้นนะคะเพราะว่าเข้มข้น 7เท่าจริงๆหอมไหม
แต่ก็ย้ำว่าอย่ากินเพราะว่าเข้มข้นมากหอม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 
หอมมา
หอมมาก
ดมดมอีก
หอมเข้มข้น
ก
ทีซิ
มาก
มากหอมเข้มข้นมาก
ครั้งหน้าแมวนะไอ้เสื้อนักรบเนี่ย <laughs> ไอ้โตนครั้งหน้าแมวแล้วเสื้อนักรบอ่ะติดคอตาย ก่อนไปรบตายนะก่อนรบอีก
ตัวครีมกันแดดตัวนี้นะคะที่กามินถือนะอันนี้เป็น 3 in 1 เจ้าแรกในไทยเพราะว่าเป็นทั้งครีมกันแดดเป็นทั้ง tone up แล้วเป็นทั้งมาร์กในหลอดเดียวกันเลยนะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ย
แล้วเป็นแฟนกันได้ปะ นี่ถามเมื่อวานไม่มีอะไรขออนุญาตข้ามมุกนี้ไปนะครับผม
เป็นแฟนได้ไหม
มาไม่ได้ละข้ามเลย
คำเลย
ครีมกันแดดตัวนี้เป็นตัวแรกในเป็นตัวหนึ่งในประเทศไทยเลยที่ว่ามีถึง3 3 in 1 เลยนะครับผม
ถูกต้อง
มีอะไรบ้างครับ1
มีอะไรบ้างล่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วอ่ะ
ไม่บอกอะฟ้าง ผมเนี่ย เป็นคนนั้นในสินค้าผมอะความจำมันอยู่ในหัวทั้งหมดฟังบอกเข้าไปเลย
ได้ข่าวว่าบีบสามรอบ
อ๋อ <laughs> โอเคนะคะตัวนี้ 3 in 1 นะคะมีทั้งกันแดด
นี่ ดูนี่
SPF
ฟังอย่าเพิ่ง
50%
ให้คนสวยเขาพูดก่อน
โอเค SPF 50
เดี๋ยวให้ฟังแปลนี่
โอเค
Okay, NKK Skin, Tone Up UV Bright Body Mask Sun Cream, เจ้าแรงในไทย and กันแดดบำรุงเร่งผิว bright.
ว้า
วอ่ะฟังแปลอีกทีหนึ่ง
ว
ว้าว
ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Tone Up UV Bright Body Mask Sunscreen SPF 50 PA 3บวกเลยทุกคนเป็นเจ้าแรกในไทยทั้งเป็นกันแดด Tone Up แล้วก็มาร์กในหลอดเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยมีสารบำรุงทำให้ผิว bright ขึ้นด้วยนะ ให้กระโจ่งโล่งเลย
ผมจะบอกอย่างหนึ่งให้นะครับ ตัวนี้คือจากที่ผมลองได้ทีมงานกับเราได้ใช้มาเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าไม่วอกนะครับเดี๋ยวผมทาให้ดู
ถูกต้องเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของ BB นะคะ
อย่า
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะทุกคน
you จะทำอะไรก็ได้
โอ้โห
you จะหอมมันก็ได้เออ
เอาไว้ ทาผิวเท่านั้นนะคะ หอมไหมกามินหอมไหม
หอม
가볍다 가볍다
คาเยอะคา
หอมไหม
เนื้อบางเบาอะ
อืม
ซึมง่ายไหมคะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายต้องทา
ถาม
ไม่
นานหน่อยน่าจะอีกนาน
ไม่วอกจริงๆนะเนี่ยไม่วอกเลยอ่ะ
อีกชั่วโมงหนึ่ง คือกำลังเนี่ยเห็นปะ
ดีมากเลยอ่ะโอ
ไม่วอกเนื่องจากว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้
้ ไม่วอก
โอ้
แบบเหมือนพวก BB
หอมมาก
ผสม BB ใช่ถูกต้อง
ครีม คือถ้าเป็น BB ครีมหรือกันแดดบางตัวเนี่ยอาจจะแบบอันนี้พูดถึงว่าไม่ได้ผิดนะกันแดดที่อาจจะทำให้ดูผิวสวยขึ้น
ผู้หญิงอาจจะชอบใช้ที่มีแบบผสม
แต่บาง
BB อะไรเงี้ย
คนอาจจะไม่ชอบที่แบบว่าทาแล้วมันสีวอกอะไรเงี้ยก็ตัวนี้เลยผมแนะนำว่าคือเหมาะมากๆเลยนะ
ใช่ ใช่ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ทากันแดดก่อนออกจากบ้าน 15 นาทีนะคะ
ทำไมถึงต้อง15นาทีครับฟัง
เพราะว่ามันจะได้มีเวลาให้มันซึมเข้าผิวไง
คือจริงๆอะครีมกันแดดต้องบอกก่อนว่าเวลาก่อนที่เราจะทาก่อนออกแดดหรืออะไรต้องมีเวลาให้ครีมกันแดดได้ทำงานก่อน
ใช่ ให้มันเหมือน set up ก่อนอะไรอย่างนี้ถูกต้องค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยเนี่ยมี SPF 50 PA 3บวกมันดียังไงพี่นะ
PA บวกบวกบวกข้อดีก็คือว่าดีกว่าหลายตัวเนื่องจากว่าพอแบบว่ามันกันได้ดีกว่าเดิมมันกันได้ดีกว่าหลายตัวเพราะว่ามันบวกบวกบวก
ใช่
PA บวกบวกบวก
<laughs> ถูกต้อง
ช่วยยับยั้งเมสซี่
เห็นไหมเก่งมาก
อะไรนะ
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 ช่วยยับยั้งเมสซี่
พูดชัดกว่าพี่แน็กอีกอะ
อืม
อะไรผมพูดไม่ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วยยับยั้ง
ช่วยยับยั้ง
ยับยั้งชั่งใจ
ยับยั้งชั่งใจ
ชาลียับยั้งชั่งใจ
ไม่ให้รักเธอ
ยับยั้งชั่งใจ
อย่า มีเพลงอะไรคอคอป่ะ
หอมมาก
เดี๋ยวขอให้เพื่อนรักผม มีเพลงคอคอก่อน You play piano for Charlie ได้ป่ะ
I can't.
Yeah you can you จะเป่าแคนเหรอ You ทำชาลีปึ๊บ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 
뿌뿌.
ทำไมสวยมากเลยครับ
เป็นคำพี